สวัสดีครับพี่น้องเห็นตาแก้วกะ เหมือนเดิม <laughs> อยู่บ้านครับ บ่ได้ไปไสล่ะ มาเก็บไข่ไก่ครับมาเก็บไก่มาเก็บไข่ไก่ไก่ไข่ มีไก่อยู่ห้าตัวพี่น้อง โอ้อุดมสมบูรณ์ขนาดกูเหมือนเลยปิดหน้ายาง <laughs> เมียเลี้ยงดี <laughs> อยู่หลังบ้านตาแก้วเองครับ มาเก็บไข่เขาก็มาให้อาหารมันมาอาหาร ไก่ครับ อืมอ้วนขนาดกูมือนี่ <laughs> ยิ่งแก่ยิ่งอ้วนเหมือน ตาแก้วคนรอครับ รอมาแล้ว ตาแก้วก็มาให้อาหารไก่ครับ ให้อาหารไก่ก็มาเก็บ ไข่มันนำครับ เอาไปชมกันเลยครับ คืออาหารที่ตาแก้วเตรียมไว้ให้ไก่ก็มีอั่น หัวอาหาร ไก่ไข่ครับ แล้วก็ข้าวเปลือก แล้วก็ข้าวเย็น เหลือจาก ตาแก้วอัน ที่ตาแก้วหนึ่งที่หนึ่งน่ะมันเป็นข้าวเย็น อาจสิแออัดจักหน่อย <laughs> มันปิดดีโพด นี่ครับ โอ้โห นี่นะครับ มันจักหน่วยล่ะห้าตัวนี่ ห้าตัว หกหน่วยครับพี่น้อง หกลูกหกหน่วย นี่ครับ การให้อาหารมันอาจจะบ่ถูกต้องตามหลักวิชาการปานใดล่ะ แต่ว่า ตาแก้วก็ ภาษาตามภาษาบ้านนอกเฮาเนาะครับพี่น้อง ไก่อันนี้ต้องให้อาหาร อันนี้ได้พี่น้อง โอ้อาจสิบ่อันนี้ได้พี่น้องเลย ตาแก้ว ใช้ทำเอง อาจสิบ่ถูกหลักวิชาการปานใดล่ะ ตามภาษาบ้านเฮา ทุลักทุเลขนาด <laughs> จริงๆต้องมีอั่นข้าวโพดแห้งนำเด้ มันเบิดตาแก้วเลยบ่ได้เอามา พอได้กินเลยพี่น้องเอ้ย ห้าโตห้าหน่วยหกหน่วยนี่ล่ะยามมื้อเช้ามา มายามคุเช้าคุเช้า พอได้กินเลยพี่น้องเอ้ย พอได้เรียกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนี่ล่ะ เลี้ยงกินเองเนาะ แต่ว่าน้ำนี่อย่าให้ขาดได้พี่น้อง เลี้ยงไก่ไก่นี่เลี้ยง ครับพี่น้อง ตะเกียวเก็บมาก่อน มือละหาหกหน่วยแหละพี่น้อง ไก่อันนี้ปล่อยบ่ได้เลยพี่น้องปล่อยออกแล้วย่างที่ดินทแดนเนี่ย พันไข่ แต่ว่าสายพันธุ์หยังก็ ยี่ห้อโอ้ย ยังผมก็บ่รู้หรอก รู้แต่ว่าไก่พันไข่ อุ้ยทุลักทุเลขนาด เพราะว่ากันน้องพี่น้อง <laughs> นะครับกินกัน แล้วก็มีเศษอาหาร เศษผักเศษหยัง น้ำอย่าให้ขาด พอได้กินพี่น้อง นี่ครับ มีจักหน่วยมั้งเด้อ หกหน่วยครับพี่น้องหาปูหกหน่วยแสดงว่ามีตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งสินี่เด้ เทศคอกไม้อยู่ล่ะ ว่าท่านมีเวลาคือว่า แต่เกี่ยวกับ อู้โทษได้พี่น้องเอ้ย มุมกล้องอาจสิ บ่สวยบ่นี่ ใส่ไปในอัน นี่แหละ นี่ครับพี่น้อง หกหน่วยพี่น้อง มีสวนหลังบ้านตะแก้วนี่แหละคอกมันก็ดี <laughs> คอกแต่ว่าทั้งหน้าผมเปิดโล่งอยู่ อาหารก็มีหัวอาหารนี่นะครับ ผมไปซื้อมาเป็นโลโลหนึ่งก็ บ่กี่บาทนะครับที่จริงซื้อซื้อซื้อเป็นสอบเด็ดการนะครับ สอบหนึ่งก็สามร้อยกว่าบาท น้ำ น้ำต้องให้ตลอดมีตลอดเลยพี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชม วิถีชีวิตบ้านนอก ของตาแก้ว อาจสิมีสาระ <laughs> ผมก็เฮ็ดเพื่อส่งข่าวเข้าถึงพี่น้องแต่ว่าผมอยู่ดีสบาย ในวาระ ปีใหม่ไทยกับพี่น้องก็ รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อครับ จงอยู่รอดปลอดภัย ปราศจากโรคภัยที่มันกำลัง ระบาดอยู่คุมื้อนี้นะพี่น้อง พี่น้องไทยพี่น้องลาวพี่น้อง ที่ไปอยู่ทั่วโลกทั่วหยังกะ ที่ก็เป็นห่วงเด้อครับ ที่ชุมชนที่หยังกะ ไปกะ ใส่แมสใส่หยังเฮ็ดตาม มาตรการ ทางรัฐทางอันนี้เพิ่นพาเฮ็ดพาทำแหละพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไปตาม อันนี้ ดีครับ พี่น้องอสมทั้งอสมบ้านผมกับเพิ่นกะ ร่วมแรงแข่งขันอยู่ครับ เพิ่นกะทำหน้าที่เพิ่นเต็มที่ครับผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศคู่มือนะครับ ในการป้องกันโรครายงาน ดีครับ ทางบ้านผมก็มีการป้องกันอยู่ บ้านตาแก้วเป็นที่ชุมชนตาแก้วก็ ขายก๋วยเตี๋ยวก็ มีมาตรการป้องกันอยู่ครับ รักษาระยะห่างแล้วก็ ยามเพิ่นมาเพิ่นก็ใช้เจลล้างมือเพิ่นก็อันนี้นะครับเพิ่นมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็ ผ่านการตรวจกรองมาแล้วล่ะ ครับสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ พี่น้อง จงอยู่ดีสำบายเด้อ <laughs> ตาแก้วอาจสิเว้าบ่เพราะบ่ม่วนตามภาษาผู้เฒ่าเนาะครับเว้าตรงๆ ก็อีกจัก สองสาม มื้อผมไปเล่นนำเด้อครับ ครับสวัสดีครับ <laughs> คนหล่อหล่อมาแล้ว <laughs> อุดมสมบูรณ์เมียเลี้ยงดี